มาแล้วครับขบวน 415 นะครับ ก็ได้ GEA คันเดิมครับ วันนี้ตามเวลาเลยนะครับขบวน 415 ไปแล้วครับขบวน 415 พ่วงมา 4 คันนะครับ GEA 4530 นะครับ ช่วงนี้ก็ขาประจำ 415 418 นะครับ GEA